ของเรา
โอ้ บ่ได้พ้อหน้าพ้อตาโดน
พากันกินอะไรนี่ไหนดูดิ
พู้นน่ะ เพิ่นโทรหาไผ
ว่า
ลูก
สาวสาวลูกตาล
ลูกสาว สาวลูกตาลบ่
สาวลูกตาล
แหม อั่งเปาครับ
ไหนถ่ายให้พ่อดูที่ทำอะไร
กินหมูกระทะ
ไปกินหมูกระทะเราบอกแป๊บหนึ่งผมไม่มีการแป๊บหนึ่งก็ตะตีตะตีอย่างนี้หนา
ใส่เบิ่งดู พู้นน่ะ โอ
เฮ้ยทำไมของกินเยอะจังเลยอ่ะบนโต๊ะน่ะมีอะไรบ้างน่ะอุ้ยใครพี่เต้ยแล้วน่ะ
้
พี่เต้ยทำอะไร
พี่มิวไปไหนอ่ะไม่เห็นด้วยเลยไม่เห็นครบสามคนเลยอ๋อ
เออ
พี่มิวคนน่ะพี่มิวคนน่ะ
ช่วยกันทำมาหากินตั่วนั่น
เออพี่มิวทำอะไรน่ะทำส้มเหรอ
กำลัง
หั่นอะไรหั่นหอมหั่น
หั่นเนื้อ
งานเนื้อซอยแม่
หั่นเนื้อ
เหรอ
ช่วยแม่ตั่วนั่นน่ะ
ใส่ถุงมือดีๆนะลูก
โอ้ยข่อยเลี้ยวไปไกลๆข่อยเป็นข่อยเห็นพ่อใหญ่มอดตอนเป็นหนุ่ม
อืม
อยู่ในหั่นนี่หลี
โอ้ ดีแท้ ดีแท้ ขยันขยันเด้อ
โอ้ยขยันจังเลยโอ้ยผู้หนึ่งกับซอยเนี่ยผู้หนึ่งอันน้องลูกตาลเอ้ยลูกตาลทำอะไรลูกตาลอ่ะ
เป็นกำลังใจ
ช่วยอะไรพี่น้องตาลอ่ะโอ้
โอ้ย
ยไม่มีอะไรช่วยเหรอ
ไม่มีอะไรช่วยค่ะลูกหนูพูดไม่เพราะเลย
ค่ะนะแม่ลูกค่ะนะแม่
ใครสอน
แม่ไปไหนแม่ไปไหนคะคุณได้แม่คุณแม่เพิ่น
แม่ก็หั่นทางพี้
แม่ใบตองแม่เห็ดใบตองพี่เตยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
บ่ได้ไปน้ำดอกมื้อนี้ค่อยค้านพักผ่อน
ครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าวรู้จักเสี่ยบี้ด้วยไหม
เฮ็ดหยังใบตองบ่
ดังเนี่ยเสี่ยบี้เนี่ย
อืม
<laughs>
ข่อยสิเว้าสู่ฟังเด้อเมื่อวานเมื่อวานสามีเจ้าคั้นส้มอยู่นี่ล่ะเออบัดนี้ห่อส้มบ่เป็น
<laughs>
ข่อยว่าแม่นแหนมตุ้มจิ๋ว <laughs> เอาห่อปุ๊บเอายางหัดเอาเลยแหมเอาแล้วโอ้ยเอ็นดูจังว่าห่อส้มบ่เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยว ให้สัมภาษณ์ก่อน เจ้าไปได้ใบตองมาจากไส
บ่รู้เอาใบตองมาห่อบ่เป็นแหม
ไป ไปไปเอาใบตองหลังเม่นเขามาว่านไหม
ข่อยข่อยข่อยสิถ่ายรูปไว้เจ้าเบิ่งอยู่บัดลุ้น
<laughs>
เออ
เอาใบตองอยู่หลังเม่นเขาเหรอ
เพิ่นเอาอันเพิ่นเอาอันเอาอันเนื้อคั้นส้มแล้วมาใส่ใบตองเพิ่นก็ห่อห่อห่อคือจั่งข้าวต้มแหลกบ้านเฮานะ
เออ
เออชั้นเดียว
เนี่ย
โอ้ยเจ้าบ่ต้องยากบ่ยากข่อยกินของต้นฉบับอยู่นี่ก็ได้
เออ คั้นทุก
ต้นเออต้นตำรับมันอยู่นี่ข่อยบ่ยากอยู่แล้ว
ทุกอาทิตย์ มื้อนี้มีเนื้อมาอีกเดะ
นี่เนี่ย
อยู่ครับ
ข่อยบ่ยากเดะข่อยข่อยบ่ยากเดะเวลาข่อยอยากข่อยกินข่อยก็ซื้อมาให้เลาคั้นคราวเดียว
พ่อหยุด
อืม
มะม่วงเต้าหวาน
มียากอยู่ผู้เดียว มียากอยู่ผู้เดียวข้อยพี่ดอก บ่กินเนื้อ
มียากอยู่แต่เสี่ยบี้
เออ
บ่กินเนื้อ กินแต่งัว
ฝากหมูไปอยู่แต่ว่ามื้อนี้ร้านหมูก็ปิดร้านเนื้อก็ปิดเบิดซุร้าน
ขายดีหลายเตี่ย
ไป
ขายดีหลายอ
ไม่ได้ช่วงบ่ายก็เลย
ใส่หนีออเดอร์เพิ่นเบิดไปล่ะใส่หนีออเดอร์เพิ่นเบิดไป
เบิดแล้วจ้ารับออเดอร์ใหม่แล้ว
อ๋อรับออเดอร์ใหม่แล้วเด้อพี่น้องเอาจะทักไปเด้อออเดอร์ใหม่แล้วเด้อพี่น้องบัดนี้ว่างแล้วผู้ใดสิสั่งส้มงัวส้มหมูไอ้คำมอดนะครับผมวางได้ก็ซื้อเพจ
จ้า
คำมอดส้มมัว
เพจสุกเนื้อทั้งหมดจ้ะ
อ๋อส้มงัวคำมอด
ทั้งหมดจ้ะ
เออ
ไปพี่น้องทักไปส้มงัวคำมอดนะครับไปหาพี่เตยเลย
พอสัญญา จะกินเนื้อไหมพ่อ
ไปสิกินไปสิทัก
เนื้อวัวนี่กินอยู่เนาะ
ไปซื้อไปออเดอร์ตอนนี้ว่างแล้วไปเด้อพี่น้องเด้อสามห่อร้อยบ่พี่เตย
อะไรครับ โอ้ครับ
อ๋อพ่อพ่อสั่งมาซิมแล้วแม่นบ่
ครับ
อร่อยจ้ะ
โอ้สี่ห่อร้อยป๊าดให้หลายแฮงให้เยอะมากไม่ใช่มีแต่ใบตองนะทุกคนมีแต่เนื้อนะ
อ๋อ
ส่งปากพ่อ
เยอะมาก
บ่เด้ใบตอง
เทื่ออยู่
ใบตองบางมากๆเลย
ใบตองให้ไร
เฮ้ยเฮ้ย
ตองแพง
ใบตองแพงนะคะ
จ้ะใบตองแพง
สวัสดีครับ มันจำบ่ได้
เรียน
มันเจริญหลายโพดอีหลีผมบอกตรงว่าเจริญขึ้นคักๆอีหลีสิบกว่าปีแล้วเนาะผมบ่ได้มา
มันก็จื่อบ่ได้เนาะมันหลายปีเนาะ
โดนแล้ว
ตาลลูกตาล
กินแล้ว
จำบ่ได้
ท่านไหนมีอยู่
เอ๊
ยังไม่มีอะไรกินแรงเลย
โอ้มานั่งเล่นก่อนเจ้
ไม่มีอะไรกินแรงเลย
นั่งเล่นก่อนก็ได้ครับ
โอ้ย
ลูกตาลบอกจะกินหมูกระทะเหรอ ฮะ ลูกตาลจ๋า
จ้ากันเด้อ
ลูกตาล เอาฮะคุณเอา
กินหมูกระทะไหมกินหมูกระทะไหม
โอ้ย พูดไม่เพราะไม่น่าให้กินหมูกระทะเลยเนี่ย
กินไหมหมู
กินจ้า
เออ มันต้องอย่างนี้สิ
กินจ้าหมูกระทะชุดเท่าไหร่ลูก
ไม่รู้ไม่รู้จ้า
เอา ไม่รู้ค่าตัวบาสิมันไม่รู้จังไหนเนี่ยพ่อก็สอนอยู่เมื่อกี้ว่าต้องมีค่า
ไม่รู้จ้า
ใช
ด้วย
่ ลูกสาวนะ ลูกสาวนะ
เออ
เดี๋ยว
เฮ็ดจังใด
ไม่มีจ้าไม่รู้จ้า
พอสามบาทบ่บุ
เฮ็ดจังใดจังสิได้กินหมูกระทะบัดนี้เว้าก็บ่ม่วน
เออ
บ่มีหางเสียงเลย
สิได้กินมาเนาะหมูกระทะเนาะ
กินไหมหมูกระทะกินไหมกินไหมหมูกระทะน่ะกินไหม
กินจ้า
กินจ้า
เอากี่ชุด กี่ชุด
เอากี่ชุดเอากี่ชุดดี
เอาชุดเดียวก็พอ
ชุดเดียวจะพอเหรอพี่มิวพี่เต้ยอีกน่ะ
เสียหวัดดีค่ะ อันมันหยังเนี่ยอันนี้
สวัสดีครับ อันนี้แม่นปลอกแขนครับ
แนวกันแดด บอกเลย
เพราะว่าใส่เสื้อกล้ามมาครับ ก็เลยใส่ปลอกแขน
นึกว่าถุงน่องสิขึ้นเต้นนำแดนเซอร์
ว้าย
จะกินตอนนี้เขาจะมาส่งไหมเนี่ย
จ้า
กินตอนนี้เขาสิมาส่งบ่ล่ะ
ไปไปซื้ออยู่ร้านจ้ะให้น้องมิวไปซื้ออยู่ร้านเอา
โอเค โอเค เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่เปาโอนตังให้เลี้ยงหมูกระทะ
จ้ะ
น้องลูกตาล
นี่
โอ้
พี่เปา
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณค่ายังขอบคุณใหม่พัชรีก่อน
ค่ะ
ขอบคุณแบบใหม่พัชรีก่อน
ขอบคุณค่ะ
บอมันขอบคุณสามเทียคุณดิ
เอาไปไปพัชรีด้วยอ่ะเอาขอบคุณค่ะไม่เอา
ลูกพ่อคำม่วนลูกพ่อคำมอด
เออ เดี๋ยวจะฝาก
แล้วแต่อารมณ์มันเนี่ยมาเป็นดูเด้อ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะฝากตังค์ไว้กับพ่อนะ
ดีเด้อ
ให้พ่อโอนไปให้นะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคนะคะ ไปซื้ออะไรค่ะ
อิหยังห่อส้ม
ค่ะ
ห่อสมห่อสม
เจริญหลายวัดนี่เจริญจำบ่ได้
ค่ะค่ะค่ะอันนี้ไม่ตัด
เคยมาอยู่สิ
โอ้ยมาดูเก๋
นี่ไม่ตัดอันนี้ไม่ตัด
ร้านหน้ากลางน่ะ
ถ้าเดี๋ยวแม่ให้ตัดไปดูบอกว่าตัด
แต่ก่อนเขาว่าเสียงอีสานมาบ่อยเด้
เป็นอีสานกับคล้องเทียมแล้วตะเกา
มันบ่อยนั่นแหละ
แม่น
แม่ก็พากันมานอนอยู่นอกวัดใต้ต้นบักขามจักเขาโค่นถิ้มยังบุเดี๋ยวนี้นอนอยู่นั่นน่ะใบมะขามก็ร่วงพอแพะพอแพะมาลงจากรถแต่กี้นอนอยู่หน้ารถแบบนี้แหละบักเกียดก็ดูแลดีดีนะคนประไทยหมอบ่คือผู้อื่นเดะถ้านอนอยู่นี่ผู้อื่นนี่ถ้านั่งกับผู้อื่นรถไปฮอดปั๊บดับเครื่องปึ๊บประตูก็บ่เปิดให้เราเดะ
ค่ะ
ปิดประตูอัดไว้เลยเครื่องก็ดับบัดนี้คิดเบิ่งว่าอิหยังเกิดขึ้นบัดนี้ร้อนบัดคือบางเทื่อก็แกล้ง
แล้วก็จะไปหากินเขาแบบหัวกะอิ่มมาแต่คุณแล้ว
แต่ว่าหมอเกียรตินี่โอ้ยหมอไปนอนทางหลังนี่หมอนี่ไปจอดปั๊บหมอจะเปิดกระจกลงต่อ
โอเค นี่นะมากินอะไรหอด
พัดหลอกพัดลมให้นอนจนอิ่มซื้อข้าวห้อยไว้ให้อย่างดีพู้นเดะ
ตามเองเลยเหรอ
หมอเกียรติคนประไทย
ระลึกความเก่าเนาะพ่อได้คิดฮอด
คนดีเราก็เว้า
ปานจะว่าหัวกะลงจากรถเถอะ
คนดีเราก็เว้าฮอดเว้าถึง
จนทุ่มเครื่องแล้วกลางเว้นก็คือนอนตะกอนหมู่พุ่นสินอนเอาคักเอาแน่แท้
เก๋นะ ครับสวัสดีครับ
ไปได้ก็นอนบ่ซื่นรถก็บ่ได้ขับอิหยังก็บ่ได้สร้างหยังคือสินอนนอนตื่นสายแท้
มะม่วงมัน
ไปแล้ว
มันยังอ่อนอยู่ตั่วนี่มันเป็นสีแบบนี้เนาะ
แล้วกูสิอัดรถไว้มันหายใจบ่ออกตายอยู่ในรถ
อู้ยบักม่วงอิหยังนี่
เมื่อใดบ่จมให้อีเปียวนี่มันเหงาตัว
โอ้นี่
มันต้องสืบ
สุดยอดเลยนี่
แม่นบ่
โอเคครับพี่น้องเว้าเนาะหัวม่วนกันไปนะครับ
เขียวเขียว
เอาเลขบัญชีอันพี่พี่อันเตยมาว่าสิโอนให้ค่าหมูกระทะ
นี่อั่งเปาเลี้ยงหลานแล้ว หมูกระทะ เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ
อันนี้มัน
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ